สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเบอร,ร์สุขสนะุขคนเนาะอภพพกับจ้าพรบรรยากาศงามส,สาพี่น้องจิตาเวนออกอ,อ,อ,อ่อนๆเนาะแสงแดดออกอ่อ,อ,อ,อนๆ <c oughs> ผาลูกสาวเก็บหินมานี่อ่าเทกันเปื่อนกแแล้วเนาะ่ว่า มันต่ำเกินเนาะมันต่ำเกินมันบวิดวดินทางนั้นมันต่ำเนาะทางนี้สูงอยู่โอเคอยู่เนาะตัวนี้นั่นสะพอนไห้สร้างผู้ใหม่มาเสริมใส่ใหม่เนาะปูนมันเหลือสอบหนึง่งส่วนทางนี้มันอันนั้นมันต่ำเดี๋ยวอัน คันซื้อมาเสริมอีกกประมาณสองกระสอบก็คือว่าโอเคเนาะแต่พอนี่สืเสริมอีกอยู่เนาะรอมีเงินก่อนมันต่ําเกินถ้าคนตกกัน <c oughs> ไม่นั่งนะเมื่อนี่สิพาลูกอ,อนามัยเนาะเก็บใหม่เก็บตอกออกว่านี่กับอนามัยแต่ยังโบแล้วโอ้ เก็บกระดาษเก็บปิซังออกว่านี่เมื่อนี้สิมาเก็บเศษบล็อกและวกะเ็เศษหินเ<ม>ทกันเปลือนกันแล้วแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้เอาแบบออกเพราะว่ายังสีไหายปนเสริมปูนอีกอยู่มันต่ำหมดมันต่ำมาหอดแต่นี่แหละมัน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 สูงสูงขอบแต่ต่ำเขทาทั้งในเฮือนเนาะ แ้วน่ามเพนตกมันหนามอัดสิไล์เขาเพื่อนแต่มันสิเป็นน้องเป็นหนามหงอยู่ทางข้างในแล้วพนก็นเลยสิื่อดินปูนมาอีกให้เพนเสริมแล้วให้มันแบบว่าให้มันสรลปลงเนาะโต๊ะ <c oughs> ตมัวว่านี่เนาะพินส้างเพนมา สร้างไฟเนาะสร้างไฟกับสร้างไฟจําเป็นเนาะเคนเป็นเอฟซีพี่น้องเลยเป็นเอฟซีอยู่ในเล้าเฮานี่แหละเนาะ <c oughs> เพิ่งมาอันหายเพิ่งมาต่อไฟหายเมื่อวานโอ้โอโอโยเป็นบุญสาพน์บ่ได้เสียเงินนัน้นจ้างสร้างมาหงายไฟเนาะเป็นเอฟซีอยู่ฟังเล้านี่แหละเนาะ แต่ว่าเพิ่นไทยครึ่งหนึ่งเล่าครึ่งหนึ่งเพื่อนก็ได้เพิ่นก็อยู่ไท่ไปหน่อยจนไงแล้วเพิ่นก็กลับมาอยู่เล่ามาอยู่บ้านเกิดแม่เพิ่นเพิ่นก็มาต่อพืนต่อไฟ้สาคอนเนะาะก็ถือว่าสบนี้ก็โอเคแล้วเนาะถึงสิเป็นซ้ายข้าวกะมันก็ใส่งานได้หลายางอยู่ก็ แต่ว่าเพิ่นว่าเปิดเครื่องเสียงบ่ได้เท่านั้นเพิ่อนเครื่องเสียงงหญง่ๆบ่ได้เพิ่นเป็นพวกจักสะพงสักผานี่พอได้อยู่เนาะพวกกันต้หยอกตู้เย็นเ <c oughs> พิ่นกัน <c oughs> ายมันบพ่อเนาะสายมันสัน่นแต่เพ่นก็เลยติดใช้ดานนี่ตามจริงเงีนสะพอนยังห้เพ็่นติดทั้งนั้นเนาะหรือบอกกับติดทั้งนี้ติดทั้งนี้เนาะแต่ว่าสายมันสัน่น แต่หันเนพะิ่นก็ะยังสะพอนมามีเงินสื่อทรายเนาะแต่หันเพิ่นก็ะยังสื่อทรายห้ยทายเพิ่นก็ะสื่อห้แถมเพิ่นก็ะมาต่อไพ่ห้ยฟี่เนาะสะพอน,นขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นมีน้ำใจแล้วก็มีเมตตาต่อสะพอนเนาะเพิ่นมาถึงเฮือนเลยพี่เนาอในหมือ่อวานนี้ เอามาต่อน er ั่น in ต <c oughs> ่อนี้ให้มื t t ้อนี้ก็ถือโอกาสได้รีวิวข้างในเลยเนาะก็ถือว่ารีวิวข้างในเฮือนเลยอาจจะหกแนจักน่อยเนาะเพราะว่ายังบ่ทันเมียนยมือเช้านมีเด็กกแบบนี้แหละเนาะพี่น้องมีแต่เครื่องหลินบ่มีแต่ของหลินเต็มหัวนอน โอ้ยสะพรก็ดีใจหลายเนาะเพิ่นมาเฮ็ดให้เมื่อวานนี้มาคิดว่าเพิ่นสิว่าเอาตัวเนาะมาพิ่นมาอีลีเฮ็ดให้อีลีเอ้าสะพรก็งงเลยเมื่อวานนี้ตอนแรกสะพรก็เซตเซตใจเพิ่นว่าแม่นอยู่บ่อันยังสิมีอีกอยู่บ่เนาะนสิมาเฮ็ดให้ซือ เพื่อนเขามีมีแท้เพื่อนอะไายสิไปแท้เพื่อนอะมาอีริยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ,อ้อเยพอนก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนในไลน์เนาะเพราะว่าตอนเพื่อนมาเพื่อนบริหารชาวพนเพื่อนบริหารไายเนาะชาวพนก็เลยบริถายเมื่อวานนี่เลยมาอันนี้เอาทีหลังอาบ้านตจะเป็นสีเนาะประเภทสีสีนี่ก็จะเป็นของ แม่น้องเพิ่นจอยเลือเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนาะมเมลื่อนนี้จ้าพอนเอาอันเรื่องปรุงมาปรุงอย่างเนื้อไอ้คนกิน่นก็เห็ดจนมือจนขำพี่นนองเ้ยมันกลัวสีแล้วเนาะเพื่อสีเดินซ้ายเพื่อสีต่อเขาเผื่อห้ามตู้หยอกตู้เย็นลงมาห้อีกแม่อยากเข่าไปไป ไว้ดีปลาลูงก่อนอยากเขาค่ะบอยดีปลาลูงจะไปดีพี่น้องอือสพอนกัสิเก็บเศษอีหยังออกแถวนี้เนาะแล้วก็สิเมียนไม้ไม้ที่มันเป็นหางเป็นหยังนี่ก็สิตอ,อกลงเนาะ <c oughs> อีก2-3วันพี่น้องเอ้ไอ้เคยเพิ่นยังสิมาอัน ถ้าซีเพื่อนหายละก็อันปลาปูกะโลกคันใดาหายเนาะกว่ากะโลกสะพอนก็ซื้อมาแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นไล่ยนีเนาะไล่กะโลคันใดเป็นไล่ยนีแต่ว่าเป็นหยาบหยาบอยู่กับโบแห้งเนะาะจท็กีเห็นแนใด,ดแต่มันโบมีห่านเพิ่นมันโบมีซิดเลือกพีน้องมันโบลายมันโบมีลายล่ไลย,ย,ยแบบให้เลือก แล้วแล้วเ,วเวนาะจังสิพอ่อยังบ่ได้เอาแบบออกเดี๋ยวเมี่ยนน,นนํามื้อนี้มื้อนี้แล้วจังสิเอาแบบออกเนาะเมียนใหม่พอไม่นี่ๆจะพ่อมีเงินก็ยังสิให้เพิ่นเฮ็ดอันให้ <c oughs> เก็บข้อไก่เนาะใหม่ตอเติมเผาะไก่เอาอีกกัวสิเมี่ยนแล้วอันนี้กะสิหลายมือเติบอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยๆพ6แท้ๆอบงนาบ้านอีกแม่นสีนแล้วมือเดียวเพี่น้องเอ้ยายมือกว่าสแล้ว อ้ายอยู่พอสมควรเพราะว่าเฮ็ดคนเดียวเนาะแม่นผู้เดียวมันก็สิขนาดนี้ลูกกาเฮาก็เฮ็ดได้แต่แนวมันน้อยแหละาวเนมนีกแต่พกสิหาเพิ่นหาตังจางตังหานั่นแหละเนาะ ให้เพิ่นเอาไปไหวอยู่บนได้บนหนึ่งให้ที่มันบกควงังหนาบานปันไดยังบาแล้วคักพี่น้องเอ้ยยังเห็ดอีกหลายอย่างยังอีกชีได้หกอีกอยู่เนาะแต่ว่าเคลียให้มันแป็นหูแป็นตาก่อน ที่แผ่พรยังบ่มีอันบ่หยังก็ย้อนว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าไปมีอนไปยังก็มาเฮ็ดอีกมันก็ภกอีกคือเก่าสิดีปะไว้นี่ให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็มีนบัดเดียวมันจงแล้วเนาะโอ้ยลางเบียนี่กจได้จสิมาเอาก็เอาไปส่งบ่ได้แฮงดีตอนนี้กระจรถก็บ่เห็น รถกบขี่ไปไซกับบราร่อีกบ้านกี่อนบล็อกนี้สะพรกับสีเก็บไปไหวอยู่ทางด้านหลังเพื่อแปบว่าบังหูบังตาแขกค้นแน่นาะพอเพิ่นกันแล้วแล้วเพิ่นเห็ดแล้วแลวหละเหลือแต่ท่าสีท่าบานประตูโอเคเนะาะสะพรกับสีขอพักพ่อนพี่น้องเลย ขอพักผ่อนหาเงินก่อนเนาะหาเงินใส่หนีเพิ่นก่อนพอเส้าพรอนก็นเอาเครื่องน้ำหันไม่ไห้เคี้ยวนี่ก็ร้ายเนาะเพราะว่าจะเป็นอันไหมเสื้อละาแล้วก็ไหมอันแล้บบวก็บานผอกบ้านพับแล้วก็ปูนปูนเอามาติดกระโลนี่แหละเนาะปูนก็ซสามสิบกระสอบแล้วก็ บ้านผอกบ้านพบานพบเอยียงกล็อกประตอกประตูน่กะมุนคาอยู่สองพันกว่าบาทปูนน่กะสามพันบาทใ <c oughs> หม่เสือหลอกเสือลายอีก <c oughs> สะพอนกัยังประธานใจเิ่นเบิร์ตยังค้างอยู่สามพันบาทยังเป็นหนีล้ลยพี่น้องเอ้ยแล้วหลังจากท่าสองท่าสีบ้านประตอกประตูแล้วสะพอนี่ พักผ่อนซะก่อนเนาะบ่เหตดหยังบาดอี้พี่น้องเลยพอนจหาเงินใสหนีซะก่อนนีได้ผลึกะโลหานไม่ใหญ่เคี้ยวในหมื่นสองแหละอันนี้ว่าตามความจริงเนาะเพราะว่าสะพอนปูนบ่อพ่ออยบล็อกบ่บล็อกบ่อพ่อเหตดขคันใดก็สั่งบล็อกปูนบ่อพ่อเหตด ติดกระโลกกระสั่งปูนบ้านนี้บ้านพับอีกขั้นเขาประตูมันก็นต้องมีบ้านพับบ้านพับอีกสองพันแปดปันตกหน้าต่างอียังก็ดีตกอยู่สองพันแปดเนาะ เพราะว่าเรื่องเหตุเทือนะมันขั้นเหตุตัวใดแล่มันมีบานปลายมันบริเมนฉะาะแต่ติดกระโลมันก็บริสเฉพาะแต่สีใสโลดเนาะมันก็ต้องมีปูนมียาแนวมีอะไรอะไรแนวเนะบอเมนสีติดกระโลและสีติดแต่กระโลมีหินมีทรายเอ้มีอหนทรายมีปูนมียาแนวมันก็ลายสิ่งลายอย่าง หลังจากแล้วทาสอกทาสีสะพอนีอขอโตพักพรก่อนเนาะมาไว้แล้วเป็นหนีหลล้ลยเลยแต่ว่ากันหนีก็มีเรื่องได้ยู่ดอกหักหักกะสีห้าเงินใส่หนีพนักรนเนาะถ้ามีเงินมีคำไปเมื่อน้าเมื่อไนสะพอนกับแตงกีเฮดอีกติกต่อเติมอีกเนาะ กินข่า,นะ,น,ขานะแม่มากินข่านะแม่จ้ะอันนีแม่มากินขขานะโปตรตีนโ <laughs> ปรตีนบปกตีนโปยต่งบัรตีนติ่ก็ซื้อบปรตีนเอ้ยไง แบกก็มีสื่อตายมันตายแล้วเอาพี่น้องมาหอนี่กาเวลากับคือสิสมมาพาควรเนาะก่อนอื่นซะพรนสิขอจบคลิปกับซะพรนกับสิขอข่าวขอบประคุณพระใหญ่จดีบัุุคนเนาะที่เมตตาพแล้วกะ แล้วก็เมตตาทุกๆคนเนาะแล้วก็เมตตาทีมงานของพวกเขาท่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่สิงคโปร์แล้วก็พี่ละไมแล้วก็แม่อนงเนาะแล้วก็พี่พัดพี่อัมพรพี่ออนอุมาเนาะแล้วก็แล้วก็ ອ້າຍເນາະບາດນີ້ແລະກະອ້າຍຮັກທາງສະວິດເຊ ר ແລນເນາະແລະກະອິດສະຣາອ ેલ ອ້າຍຮັກຢູ່ທາງອິດສະອນຳເນາະແກລລ່ໆານນາະເ້າພອນກ จดไหวหรือวัดยมำิีว่าแล้วมันบ,นบดบ่งบึงตัวจดพี่น้องเลยอยากลืมไปแน่เนาะประมาณทางบาแพงกับบหุวามีจักรทานเนาะสัพพลกับจำได้เคยข,ข่าวกับมีผีปุ้ยเน,นาะีปุ้ยผีผีพัดเนาะแล้วก็ฮือผีอยังเน,นาะแล้วก็ ที่อำมพรทั่อะไรเนาะที่ซอยเรือทางด่านเ,านเ,นะนาเพื่อนซ่านนี่แหละเนาะปัชกุศุข้นท้าบบมีเพลินและหรือว่าท้าบบมีทีมงานกะคือสิบบมีมือนี้ขอขอบุญขอบคุณไปทางทีมงานนำเด้อที่เมตตาสะพอนมาจนถือว่า คันเนนี่ก็อยู่ในเวลาวางเก้าลอยลไปเก้าลอยเลยลย,เลย,ยังเรือแค่ทาซีกับทาซีบานประตูเนาะแต่ว่าเรื่องอุปกรณ์นี่มีมีถึงพันแล้วแต่ว่าแต่ว่า,วาการเห็ดนี่ยังมาทัานหอดพันผนยังยากเวียกเนาะส่างกับผนกันยัง <c oughs> ไปเห็ด อ่างนาอยู่คือไอเคยนะ่นไปเห็ดอ่างนามอยู่บา้านดงเนาะ่นมีงานสะพคนก็ข้อขอบุญขอบุิ่น,น,นาลายๆบอกว่าจ,จะเป็นทางด่านสร้างก็ตามเน,น,นาะแลละกะผู้ใหญ่ใจดีับทุกุสุคนมอหฬารสะพอนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบทุกุสุคนเนาะ